แหม ตกลงพวกฟาตุยนี่มันจะช่วยโลกหรือมันจะทำลายโลกเนี่ยฮะ มันกำลังจะทำให้มนุษย์นั้นต้องละทิ้งความเป็นมนุษย์นะเพียงแค่จะต่อกรกับพระเจ้านี่ต้องทำขนาดนี้เลยอย่างนั้น มีหลุมอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับเป็นดันเจียนนั่นเองครับทุกคนครับ มาเข้าไปเลย ลุย ต้องการสี่ธาตุที่เรามีพอดี นี่เราเป็นปาร์ตี้สี่ธาตุครบสี่ธาตุไปเลยครับทุกคนครับ จะได้เจอกับอะไรกันนะโอ้เข้ามาข้างในแล้วลึกลับซับซ้อนอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยแบบนี้ต้องเดินหันหลังครับทุกคนครับเพราะว่าการเดินหันหลังจะทำโอ้ยเดี๋ยวทำไมมันระเบิดใส่เราด้วย การเดินหันหลังจะทำให้เรามองเห็นหีบ
选唱。
มาแล้วอาจจะพวกฟาตุย จัดการมันเลย จัดการตัวนี้ก่อนเพราะเราไม่มีหิน
鹰吹雪。
นี่นะพลังแห่งน้ำแข็ง ปะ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 
嘿，
ปะสายสองครับทุกคนครับและตัวนี้ครับทุกคนครับ
雪纷飞。
โล่ไฟแกไม่สามารถป้องกันพลังบาเรียน้ำของบาบาร่าได้หรอกนะเจ้าพวกฟาตุยเอ๋ย แกจะต้องตายอยู่ที่นี่แหละ
来点火花吧，
มีตั้งหลายตัวแล้วไม่คิดจะใช้ตัวอื่นสู้เลยนี่ไงหรือเลเวล20ก็ใช้ไปครับทุกคนครับกลางโลกงั้นเหรองั้นก็ต้องโดนบาบาร่าแล้วล่ะ
没事。我会保护大家。
แบบนี้แล้วก็บาบาร่าตีด้วย 1,600มีโล่ก็โดน 1,600 ก็แตกไปครับทุกคนครับ เรียบร้อยมันไม่ drop ของเลยศัตรูที่อยู่ที่นี่ไม่ drop ของอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นเราก็มาหยิบ สายฟ้ามาเพื่อจะปลดล็อกประตูครับทุกคนครับแล้วก็ทำลายตรงนี้โป้งโป้งโป้ง เป็นลิฟต์ครับทุกคนครับ แล้วตรงนี้ก็คือต้อง ต้องใส่3อันทุกคนต้องใส่3อัน ตรงลิฟต์มาก่อนอุ้ย
这些都是制作邪眼的材料吗？
ตกใจครับทุกคนครับนึกว่าจะแตกครับเอามีหีบครับทุกคนครับมีหีบครับ
好多净化骨髓，总觉得有点眼熟。
อันนั้นแน่เอาฟาตุยมิโล่ก่อนครับทุกคนครับเอาฟาตุยมิโล่ก่อน
等等，这些净化骨髓
ป้าบเขาให้ครับอันนั้นแน่
会不会是从离岛运过来的？
อย่างนี้แล้วก็ แช่แข็งไปครับทุกคนครับสวยงามครับและจังหวะนี้ป้าบป้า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 บ
难道说勘定奉邪？
รับครับทุกคนครับสำนักคันโจมีเอี่ยวอย่างนั้นเหรอไพมอนบอกว่าที่นี่มันดูเหมือนกับว่า
拿下！
เหมือนกับว่าจะมีสำนักคันโจเกี่ยวข้องครับทุกคนครับ
嘿，
อ่านไม่ทันครับมัวแต่เพราะว่ามัวแต่มองตามหาฟาตุยครับทุกคนครับอันนั้นแน่โร่น้ำโล่ไฟอย่างนั้นเหรอ
起舞吧！选唱
ก็โดนน้ำระเหยไปสิเพื่อนเรียบร้อยครับทุกคนครับ
开始。雪纷飞。
ป้งเขาให้ครับทุกคนครับ ค่อยๆตีไปแล้วกันทุกคนเพื่อจะเอามันใช้เป็นตัวดูดพลังงานนะทุกคนนะเนี่ย จังหวะนี้ครับป้งเขาให้ครับเต็มครับบอกเลยครับ แตกไปครับ เปิดประตูครับทุกคนครับประตูเปิดแล้วครับและไอ้พวกนี้คือเราเก็บไม่ได้อะมันแบบมันมีเยอะมากเลยนะ เราแบบเดินเข้าไปหยิบหยิบหยิบ เอากลับบ้านอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ทุกคนครับหยิบไปนี่ไปด้วย เอาเรามีคำแนะนำสถานการณ์ เพื่อขยายความต้องการเนตรมารครับทุกคนครับ ในหมู่กองทัพต่อต้านครับ นี่เป็นคำสั่งยุยงครับทุกคนครับ ต้องยุยงให้ผู้บัญชาการทั้งสองฝ่ายทำสงครามกันยาวๆครับทุกคนครับ ก็จะมีคนใช้เนตรมารเพิ่มขึ้นครับ นี่เป็นการแบบทำโปรโมททุกคนนี่มันคือการโปรโมทสินค้าของพวกฟาตุยครับทุกคนครับโดยการก่อสงครามขึ้นหลาย ๆ ที่ครับ แล้วคนมันก็จะอยากได้อาวุธไงทุกคน แล้วก็เขาก็จะได้ โดนแทรกซึมโดยเนตรมารนะทุกคนนะ โอ้โห นี่มันพวกฟาตุยมันก่อเรื่องแล้วครับทุกคนครับ เมื่อกี้มันเหมือนจะเข้าได้ อ๋อ มันเข้าตรงนี้ทุกคน ใช่ไหม เฮ้ยนี่นี่นี่ลืมหีบไปได้ยังไง เกือบไปแล้วทุกคน เกือบไปแล้ว พยายามใช้ vision ดูด้วยนะทุกคนนะถ้าใช้ vision ดูเนี่ย ชัวร์แน่นอนครับ อะไรอยู่ตรงไหนนี่เห็นแน่นอน และเจ้านี่ครับ ปิ้วปิ้ว ปิ้วโอเค
看上去好危险，
ระวังเออ
还是小心观察一下。
บอกว่าระวังแต่ก็ยังโดน เอ๊ะตรงนี้ก็โดน
危险的话就糟糕了。
ตรงนี้ก็โดน มีหีบ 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 แล้วนี่ป้ายนี่ยังไงเนี่ย
啊！
ทำลายไม่ได้นะครับ ทำลายไม่ได้ แต่อยู่นานไม่ได้ครับ เลือดหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
我会保护大家。
แต่ยังดีที่มีบาบาร่าครับทุกคนครับ ข้างบนไม่มีอะไรนะ พยายามมองดูนะครับ เผื่อมันซ่อนของ โอ้ย เดี๋ยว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  ตายครับทุกคนครับ ใจร้อนครับ ต้องขึ้นเขียงครับทุกคนครับต้องทำการขึ้นเขียง อย่ากระโดดลงไปครับ มีปลากลัวเกิดขึ้นครับทุกคนครับ มีปลากลัวเกิดขึ้นครับ และตอนนี้ครับทุกคนครับ และตอนนี้ครับ แล้วยังไงครับ แล้วยังไงครับ และยังไงครับ เอ้ย ถึงครับทุกคนครับ ถึงครับ พยายามมองก่อนนะทุกคนนะ มองก่อนเผื่อมีของซ่อนอยู่ครับ มันมีแสงแบบแสงเยอะมาก มันชวนให้เรามองนะครับ ทุกคนครับ อ่ะ ขึ้นมาได้แล้วครับ ทุกคนครับ อุ้ย โอ้โห ยืนตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัย ยืนหน้าเข้ามาแล้วโดนเลยครับ ทุกคนครับ ได้ครบแล้วครับ ทุกคนครับ ข้างบน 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 นั่นไง มีหีบทุกคน กลับไปใหม่ โอ้ ใจร้อนไม่ดีเลยครับ ทุกคนครับ ใจร้อนไม่ดีเลย เรียบร้อยครับทุกคนครับ เมื่อกี้เห็น อ๋อ ไม่ใช่หีบครับทุกคนครับ เป็นรากไม้ เป็นรากไม้นะทุกคนนะ มาเสียเที่ยวครับ ลงไปเลยครับ โถเอ้ย โถเอ้ย นายบอกให้แม่มาขอ ไอ้เราก็รอรอรอจะจนอ่อนใจ อ่ะโถเอ้ย นายบอกให้แม่มาขอ ไอ้เรา โอ้โห อันนี้ลงไปก็ตายอีกแล้วแน่เลยทุกคน ไปยังไงเนี่ย ดูไม่มีความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นครับทุกคนครับกระโดดแล้วกัน ฟาซิลูชินจ้ะเอาแต่มันให้เราลงไปครับทุกคนครับเอ้ยไอตัวสายฟ้า จัดการตัวสายฟ้าก่อน โอ้ยเรามีตัวฮิวต้องจัดการตัวฮิวก่อน ปาบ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 ดูพลังงานใหม่ครับทุกคนครับทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่ครับโดนครับทุกคนครับ ป้อง
雪纷飞。
ครึ่งหลอดนะครับทุกคนครับครึ่งหลอด โดนแช่แข็งด้วยทุกคนเราโดนแช่แข็ง ไอตัวลมไงไอตัวลมมันมาสปัดน้ำแข็งใส่เราไอตัวลมมันมาสปัดน้ำแข็งใส่เรา แตก
不容小觑呢。
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว กางโล่ด้วยสิ
热情还不够。
ไม่หัดกางโล่ซะเลยไม่หัดกางโล่ซะเลย จังหวะนี้ครับทุกคนครับ ป้องเขาให้สวยครับทุกคนครับจังหวะนี้แหละ
起舞吧，
นี่นะ
樱吹雪。
โดนไหมล่ะ
嘿，
ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป
吼，
ป้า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 โป๊ะเขาให้ไม่โดนครับทุกคนครับเปลี่ยนตัวผิดอะเมื่อกี้
呀，失礼了。
มันจะอยู่ในโหมดบาบาร่าเฉย แตกสองครับทุกคนครับ กลายเป็นว่าไอตัวน้ำที่ตายหลังเพื่อนเลยนะทุกคนนะ
雪纷
มาครับทุกคนครับเอ้ามันมีอีกครับมันมีอีกมันไม่หมดครับทุกคนครับมันไม่หมดเอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ก่อนทุกคนไอตัวนี้มันแบบถ้ามันยิง3นัดมันแรงครับทุกคนครับ
起舞吧，拿下了。
ตัวนี้มันยิง3นัดมันแรงไอตัวนั้นตีไม่ค่อยโดนเราเท่าไหร่หรอก
陛下的
นี่ยังไงล่ะเพื่อน พลังของเธอนั้นมันช้าเหลือเกิน พลังของเธอมันเชื่องช้าเหลือเกิน
听我的最强音。
จริง นี่แน่ overload ไป ป้องเขาให้ครับทุกคนครับดูดพลังงานป้าบเขาให้นี่ฉันหลบได้เว้ยฉันสามารถ เราใช้อายากะมุดน้ำนะครับตัวมุดน้ำไม่ว่าจะเป็นโมนาหรือว่าอายากะทุกคนนะสามารถมุดทะลุไอตัวที่ล็อกขาได้นะครับ
剑纷飞，如水而散。
เต็มแล้วครับทุกคนครับนี่คือเปลี่ยนเซตใหม่ใส่เซต recharge มานะทุกคนนะเน้นการแช่แข็งโดยเฉพาะด้วยท่าไม้ตายครับทุกคนครับและจังหวะนี้ครับโป้ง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 
雪纷飞，樱吹雪。长道归抓住你，
และ ตูมอีกทีหนึ่งครับทุกคนครับแตกไปซะเลยครับทุกคนครับ
失礼了。
เรียบร้อยนะ ยังไงล่ะฟาตุ๋ย
没想到你们能找到这里来，
นึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าพวกเธอได้
做得不错嘛。
มาหาที่นี่พบจนได้งะ Scaramouche โผล่มาแล้วทุกคนโอ้โห
有趣，
<laughs> น่าสนใจจริงๆพวกจะเจอหน้ากันแท้ๆแต่กับทำท่าทางอย่างกะจะมาเอาชีวิตฉันอย่างนั้นแหละพวกนายส่งเนตรให้กองทัพอย่างนั้นเหรอ
才见面就是一副要找我拼命的样子。哦，原来是说这件事。
ที่แท้ก็เรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าพวกแกจะเข้าใจผิดไปนิดหน่อยนะ
你们似乎搞错了一点。我虽然站在这里，但也只是代为执行计划而已。
แต่เสียงมันไม่เข้ากับหน้าทุกคนเอาใหม่ ถึงแม้ว่าฉันจะอยู่ที่นี่แต่ก็ทำไปเพียงแค่ตามหน้าที่เท่านั้น
主谋当然另有其人，
แน่นอนว่าฉันไม่ใช่คนบงการหรอกนะ <laughs> เก่งนักไม่ใช่เรื่องไงล่ะ
不是很能干吗？尽情去找吧。
ไปตามหาเอาเองสิคนบงการน่ะ
哼，
เอะ
才这点小事就被激怒了，
แค่เรื่องเล็กๆนี่ก็โกรธเป็นจะเป็นจะตายเลยอย่างนั้นเหรอ
你好像变了嘛，
ดูท่าทางแกเนี่ย
变得
จะเปลี่ยนไปแล้วนะ
不堪一击。
อ่อนแอจนแทบอยากจะร้องไห้เลยอย่างนั้นเหรอ
你竟然说这是小事！
นี่อยากจะพูดว่าเป็นเรื่องเล็กอีกนะ
难道不是吗？
แล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กหรือไงฮะ
在这浮世之中，人命如同草芥一般，
ในโลกนี้น่ะ ชีวิตคนน่ะมันก็เป็นเหมือนกับเศษขยะ
没有邪眼，
ถึงแม้จะไม่มีเนตรมาร
他们也一样会死。
พวกมันก็ต้องตายอยู่ดีนะ
至少，
ตั้งงั้นล่ะอย่างน้อย
邪眼还给了他们实现愿望的机会。
ก็มอบเนตรมารให้พวกมันได้มีโอกาสทำความปรารถนาให้เป็นจริงยังไงล่ะไม่ดีกว่าหรือไง
眼兽令的价值，
คุณค่าของสิ่งที่
你们真的了解吗？
คำสั่งล่าวิชั่นน่ะแกเข้าใจมันจริงๆหรือเปล่าล่ะ
当初促成这件事花了不小的力气，自然是因为它有利于我。
ต้องใช้ความพยายามมากมายในการทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา
不过现在看来，
แต่ตอน
一切都很值得。
นี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะคุ้มค่าและสร้างความขัดแย้งเพื่อปูทางส่งเสริมเนตรมารเนี่ย
制造纷争，为推广邪眼铺路，让力量自行吸引追寻它的弱者。
ให้พลังอำนาจได้ดึงดูดผู้อ่อนแอให้ไขว่คว้ามัน
<laughs> 只需要一点点代价，
<laughs> เพียงแค่สิ่งเล็กๆนี้เนี่ย
就能得到掌握世界的感觉。
ทำให้ความรู้สึกในโลกนี้อยู่ในกำมือนะที่ต้องใช้ชีวิตของตนเองเพื่อแลกกับอำนาจที่ไร้เทียมทาน
用性命换取无上之力，挺划算的，不是吗？
มันก็คุ้มค่าไม่ใช่หรือไง
野兽令是你们促成的，
พวกนายเป็นคนผลักดันให้มีคำสั่งล่าวิชั่นด้วยอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่าตั้งแต่แรกพวกแกเป็นคนวางแผน
难道说你们从一开始就？
岛溪的外侧看起来十分稳固，
ภายนอกของอินาซึมะเนี่ย
但内侧
ก็ดูเหมือนว่าที่นี่นั้นจะมั่นคงมาก
充满了留给我们的机会，稍加力气
แต่ว่าภายใน
就能从内部攻破。
กลับเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับพวกเรานะด้วยความเพียรพยายามเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถทะลุทะลวงจากภายในได้แล้ว
永恒可以把时间拉得很长，
ความมั่นคงอย่างนั้นเหรอจะสามารถยืดระยะเวลาได้มันนานขนาดนี้นะรอยต่อของช่วงเวลานั้นก็เปราะบางแบบสุดๆเลยล่ะ
然而其间每一个节点都会变得无比脆弱。就像你在反抗军的朋友一样，
เหมือนกับว่าเพื่อนที่อยู่ในกองทัพต่อต้านของแกนั่นแหละ
无论怎么努力，都不过是徒劳。
ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ยังเปล่าประโยชน์
如同水中泡影，
เช่นกับฟองสบู่ในน้ำทั้งเต็มไปด้วยความงดงามขณะเดียวกันก็นำไปพาไปสู่ความพินาศ
绚烂的同时便会迎来毁灭。越是失去，
ยิ่งสูญเสีย
就越想得到；
ก็ยิ่งอยากไขว่คว้า
越是无能，就越要挣扎。
ไร้ความสามารถก็ยิ่งอยากดิ้นรน <laughs>
<laughs>
จากความยุ่งเหยิงแบบนี้เนี่ย
这种闹剧真让人开心呢。
มันช่างทำให้อารมณ์ของฉันน่ะดีซะเหลือเกินนะ แต่เป้นะ เขาไม่ได้อ่อนแอซะหน่อยเฮ้ย อะไรเนี่ย
嗯，可恶！
เอ้ย โอ้แย่แล้วทุกคน ไอมานพวกนี้ เอ้ยลืมไปเลยว่าเรายืนอยู่ในไอมาน แย่แล้วครับเรากำลังจะกลายเป็นเหมือนซูโคส ไอซูโคสฟาตุยอะ
没错，就是这样。愤怒吧，
โกรธเขาสิแค้นเขาสิ
愤怒吧！愤怒对这座工厂里的魔神院来说，
ฮะความโกรธเป็นอาหารชั้นเลิศ ความแค้นของเทพอสูรในโรงงานแห่งนี้อ๋อมันใช้ความแค้นของไอ้เจ้าเทพงูครับทุกคนครับในการสร้างดีลัชชั่น
可是最。
ฮะ อ๋อ ยาเอะมาช่วยเราแล้ว
跟着我说，3 2 1，
พูดตามฉันเส
1 2 3，
3 2 1
啊啊，
2 3 1อ่ะพูดเร็วๆหน่อย
快一点！
ยาเอะอย่างนั้นเหรอ
哦，
อ๋
一下子就认出我来了，
อ จำฉันได้ในทันทีเลยกันเหรอ
说明至少脑子目前还是没什么大碍。
อย่างน้อยก็แสดงว่าสมองยังปกติอยู่สินะ
好不容易把你这个像是嵌在了地里的小家伙给捞回来，
ต้องพยายามขนาดไหนเนี่ยกว่าจะฉุดใหญ่ตัวน้อยอย่างเธอเนี่ยเหมือนกับโดนฝังไว้บนพื้นดินขึ้นมานะแม่ถ้าอยู่ๆมาพังไปก็น่าเสียดายแย่
要是坏掉了，可就太可惜了。
从一开始我就想问，
ไพมอนนะอยากจะถามมานานแล้วทำไมสไตล์การพูดของคุณเนี่ย
神姐，你的谈吐举止和第一次见到你的时候怎么完全不一样？
ถึงแตกต่างกับตอนที่เจอกันตอนแรกขนาดนี้เนี่ย
是吗？
งั้นเหรอ
哦，
ก็เพราะว่า
可能是屏退了其他那些污名的缘故吧。
เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นนะฉันก็ต้องสำรวมหน่อยละสิแต่จริงๆแล้วฉันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะเน่
而且，我一直都是这个样子。人们所展现出来的，
สิ่งที่คนเราแสดงออกมาน่ะแต่ไหนแต่ไรก็มักจะเป็นด้านที่พวกเขาต้องแสดงให้เห็นทั้งนั้นแหละนะจุดนี้นะฉันรู้ดี
从来都是自己想展现出来的一面，这点我可清楚得很。
ดังนั้นไม่ว่าจะด้านไหนอันที่จริงแล้วแล้วก็
所以，无论哪一面，其实都是真正的自我，
มันก็เป็นตัวตนของฉันจริงๆทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นด้านที่เป็น
只是人们总喜欢无意义的去定义罢了。
มิโกะที่ทุกคนเลื่อมใสหรือจะเป็นด้านนี้ล่ะนะ
在这姑且属于人类的社会里，
ในสังคมมนุษย์น่ะมันไม่แน่นอนหรอก
我也不过凭自己兴趣照做而已。
ฉันเองก็แค่ ทำตามที่ตัวเองพอใจเท่านั้นแหละนะ
我
เอ้ยไพมอนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยอ่ะ
好像没听太懂。
多多研究人类吧，
<laughs> ลองศึกษาพวกมนุษย์ให้มากหน่อยสิเจ้าตัวน้อยแล้วเธอจะเข้าใจเองแหละนะ
小家伙，你也会明白的。
แล้วช่วยฉันจาก Scaramouche ได้ยังไงกันอย่างนั้นเหรอ
是呀，我当时光顾着照看旅行者，
ตอนนั้นเนี่ย มัวแต่มองนักเดินทางไม่ได้สังเกตเลยว่าคุณมาทำอะไรกันน่ะ
完全没注意你究竟做了什么。
是明神大赦的秘法，
นั่นเป็นวิชาลับของศาลเจ้านารุคามิ
一下子就让那个叫伞兵的家伙跪地求饶。
นะที่สามารถทำให้เจ้า
你相信吗？
บาบาเดียเนี่ย คุกเข่าร้องขอชีวิตได้ภายในพริบตาเลยเชื่อไหมล่ะ
<laughs>
แทนที่จะมัวพิจารณาคำถามแบบนั้นน่ะเธอคิดจะว่าจะตอบแทนฉันยังไงไม่ดีกว่าหรือไงล่ะฮะ
比起思考这样的问题，你更应该好好想想该怎么回报我，不是吗？还是说，
หรือว่าจะเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นกับสมองของเธอเข้าจริงๆอ่ะ
你的脑袋回路果然还是出了些问题呢？
ขอบคุณอย่างมากเลยนะท่านยาเอะ
倒也不必这么郑重就是了。
ก็ไม่ถึงกับต้องขึงขังขนาดนั้นก็ได้ที่ฉันต้องการก็คือการกระทำของเธอมากกว่า
我需要的是你的行动。呵，你现在应该
ตอนนี้เธอเนี่ย
还在惦记邪眼的事，
จะเอาแต่คิดแต่เรื่องของเนตรมารอยู่อย่างนั้นล่ะสินะ
是吧？放心好了，
ใช่แล้วล่ะ วางใจเถอะ
那个海崎岛的领航人已经带手下前去清剿了，
ผู้นำของเกาะวัตสึมิเนี่ยนำคนเข้ากวาดล้างแล้วล่ะ
也向全军颁布了严肃的军令，
แล้วก็ออกคำสั่งเด็ดขาดไม่ให้กองทัพที่ใช้เนตรมารแล้วด้วยนะ
禁止邪眼的使用。伞兵那家伙
เจ้าบาลาเดียนั่น
也不会在据点都暴露的情况下，
ก็คง ไม่ได้ดื้อดึงทำเรื่องสิ้นคิดพวกนั้นน่ะภายใต้สถานการณ์ที่
替他的同僚做些自讨没趣的顽抗吧。
จะถูกเปิดโปงหรอก
唉，
มีเวลาเลยนะ
要是有时间，
ฉันนั้น
真想看看那些愚人众
ก็อยากจะเห็นจริงๆว่าฟถุยเหล่านั้นน่ะ
大吃苦头的样子。
จะทนต่อการทรมานได้ขนาดไหน
啊，做的可真不错啊！
ทำได้ไม่เลวเลยนะผู้หญิงที่ชื่อว่าโคโคมิคนนั้นน่ะอยากจะเจอหน้าและคุยด้วยจังเลยนะ
名为珊瑚宫星海的女人，好想当面再跟她好好聊聊。只可惜，
ทั้งที่ อยู่ในระดับชั้นเดียวกันกับฉันแท้ๆแต่กลับเป็นผู้นำถึงขนาดเป็นผู้นำกองกบฏได้เลยนะ
信仰空气真是碍事。
โอ้แม่ความต่างทางด้านความเชื่อนี่ แม่มันเป็นอุปสรรคจริงๆเลยนะ เพราะนับถือเทพเจ้าหมาป่าครับทุกคนครับฝั่งนู้นนับถือเทพเจ้างูก็เลยไปเจอกันไม่ได้อย่างนั้นเหรอเอ๊ะแค่นี้ก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรออยู่สามเกาะก็ไปหามาหาสู่กันไม่ได้เลยหรือไง
碍事，你可是冥神大师的公司呀！
เป็นถึงกูจินแห่งศาลเจ้าเชียวนะทำไมล่ะ
好了，告诉你这些只是为了让你放心，
เอ้ยถึงจะบอกไปเนี่ย
然后专心替我办一件事。
ที่บอกเธอไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะให้เธอสบายใจหลังจากนั้นจะตั้งสมาธิอยู่กับการทำเรื่องบางอย่างให้กับฉันอ้าวนี่คือเหตุผลที่เราช่วยอย่างนั้นเหรอ
你见过他了吧？
เจอกับเธอมาแล้วสินะ หมายถึงไรเดนโชกุนอย่างนั้นเหรอ
我说的不是那个人偶，
ที่ฉันพูดนะไม่ใช่เจ้าหุ่นเชิดที่อยู่ในงานนั้นหรอกนะฉันหมายถึงเธอได้พบกับเธอคนนั้นน่ะเธอตัวจริงๆอ่ะ
我是说，你应该见过他了吧？
อ๋อหมายถึงคนที่อยู่ภายในโลกปีศาจโลกแห่งศาลเจ้าคนนั้นใช่ไหมล่ะ
嗯，为了维持自我，
เพื่อที่จะรักษาตัวตนเอาไว้ตลอดไปนะเธอจึงต้องนั่งสมาธิอย่างไม่มีวันสิ้นสุดอยู่ในดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์ยังไงล่ะ
而在一心净土中进行着无穷无尽冥想的真正的雷电将军。
นั่นก็คือร่างที่แท้จริงของไรเดนโชกุนยังไงล่ะ
其名为
ชื่อของเธอก็คือ
你。
เอ๋
你是说，仪式上出现的只是人偶，
คุณจะบอกว่าที่อยู่ในพิธีกรรมเป็นแค่หุ่นเชิดที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเป็นแค่ตัวปลอมอย่างนั้นเหรอคนที่นักเดินทางได้เจอต่อมาในโลกแห่งวิญญาณนั้นก็คือไรเดนโชกุนอย่างนั้นเหรอ
而真正的雷电将军是旅行者后来见到的那个？也就是说，
หรือว่า
当时变换过的不只是战场，
ตอนนั้นไม่ใช่แค่สถานการณ์ที่ต่อสู้เท่านั้น
连对手也换过了。
เป็นแค่เปลี่ยนแม้แต่คู่ต่อสู้ก็เปลี่ยนด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย แม่ทำไมต้องทำอะไรยุ่งยากอย่างนั้นล่ะ
这才是那位雷电将军的永恒啊！
เพราะว่านี่แหละก็คือ การ มั่นคงไงล่ะมันคือความมั่นคงของท่านไรเดนโชกุน
在追求这个国度的永恒之前，
การที่จะไล่ตาม
势必自己要先触及永恒才是。
ความมั่นคงตลอดไปนั้นของดินแดนแห่งนี้นะการที่จะรักษาความมั่นคงตลอดไปของดินแดนแห่งนี้นะท่านโชกุนจะต้องรักษาความมั่นคงของตัวเองให้ได้ซะก่อน
肉身。
终会归于尘土，
กายเนื้อนั้นมันจะผุพังและเน่าเปื่อยนะสุดท้ายก็จะต้องถูกแทนที่
就由人偶之身来替代。
เราก็ต้องเลยสร้าง vessel นะก็คือร่างจำแลงนะสร้างร่างจำแลงมาเป็นหุ่นเชิดนะทดแทนนะ
精神亦难逃磨损，
ส่วนจิตวิญญาณของโชกุนนั้นไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากการสึกกร่อนได้เหมือนเช่นกับกายเนื้อนั้นหรอกนะดังนั้นจึงฝังจิตวิญญาณเอาไว้ในดาบนมยังไงล่ะ
他便将意识寄宿于佩刀之中，用冥想来规避一切纷扰。
และการใช้สมาธินะพี่หลีกเลี่ยงเสียงรบกวนทั้งหมดนะ
那么，
ก็จะทำให้จิตวิญญาณของเธอนั้นสงบนิ่งอยู่ในดาบนมได้
他用刀划开的那个空间就是……
ทั้งนั้นสถานที่ที่เธอใช้ดาบเล่มนั้นฟันก็จะถูกเปิดออกอ๋อหมายความว่าดาบนั้นคือกุญแจครับทุกคนครับทันทีที่โชกุน หมายถึงไอ้ตัวร่างจำแลงนะทุกคนนะดึงดาบออกจากนมมาฟันเมื่อไหร่แล้วก็ ประตูมิติจะเปิดออกแล้วเราก็จะเข้าไปพบกับไรเดนโชกุนที่อยู่ในโลกมิติได้นั่นเองครับทุกคนครับ
一心净土，
ดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์นะ
即是与他的内心世界一样的空间，
เป็นสถานที่ที่เหมือนกับโลกภายใน
一般只容许自我的存在。
ของเธอนะจะยอมรับการมีอยู่ของตัวตนของเธอเท่านั้น
封闭在自我的世界里，
ปิดกั้นอยู่ภายในโลกของตัวเองและปล่อยให้เจ้าร่างจำแลงนั้น
外部的繁杂都交给那个只会不顾一切奔向永恒的人偶来处理。
วิ่งตามความเป็นนิรันดร์อย่างไม่แยแสสิ่งอื่นใดนะก็คือเจ้า ร่างจำแลงหุ่นเชิดนั้น ก็จะได้รับคำสั่งครับทุกคนครับว่าจะต้อง สร้างความมั่นคงให้กับประเทศนี้เท่านั้นอะไรก็ตามที่ เป็นปฏิปักษ์ต่อความ ไม่มั่นคงนะทุกคนนะอะไรที่ทำให้ประเทศนี้ไม่มั่นคงสิ่งนั้นก็จะต้องจัดการครับแล้วก็ทำตามหน้าที่เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนั่นเองครับทุกคนครับอ๋อ
这就是影
นี่ก็คือหนทางสู่ความ
摸索出的永恒之道。
มั่นคงที่แท้ทรูของไอจังนั่นเองนะอ๋อเหมือนจงลี่ก็เคยพูดถึงเรื่องนี้นะเธอมาถึงมอแร็กซ์งั้นเหรอ
你说的是摩拉克斯吗？许久不见，
ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะที่แท้เทพแห่งเมืองจีนนั้นก็เลือกเดินทางแบบนี้งั้นเหรอเป็นเทพเจ้าที่น่าสนใจจริงๆซะด้วย
原来璃月的神做出了这样的选择，果然是位有趣的神。
不过雷电将军这样做，
อย่างไรก็ตามนะที่โชกุนไรเดนทำแบบนี้เนี่ย
好像确实可以避免钟离那样的问题。
ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหา แบบที่เกิดขึ้นกับจงลี่ได้จริงๆนะ <laughs> แต่ว่านะ
可是，他的做法不也很像是发脾气把自己关在屋里的孩童一样吗？
วิธีการของเธอน่ะ มันก็เหมือนเด็กน้อยที่โมโหแล้วก็ขังตัวเองอยู่ในห้องนอนนะ
而且他所谓的永恒，
นอกจาก เธอจะเรียกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นคือความมั่นคงตลอดไปนั้น
也早已变成了他自己以为的永恒了。
มันได้กลายเป็นสิ่งที่ตัวตนของเธอเข้าใจว่าความเป็นนิรันดร์นะ
说到底，
จะพูดให้ชัดก็คือ
不过是在害怕失去而已。
มันก็แค่เธอกำลังกลัวที่จะตายเท่านั้นเอง กลัวที่จะหายไปเท่านั้นเอง แล้วคุณจะให้เราทำอะไรกันล่ะ
其实
ที่แท้จริงแล้วนะ
你我立场一致。
เธอและฉัน อยู่ในจุดเดียวกัน
你想要拯救衍兽令之下的盗妻子民，
เธอต้องการที่จะช่วยผู้คนแห่งอินาซึมะจากคำสั่งล่าวิชั่น
我也一样。只不过顺带还想拯救一下这个国家，
ฉันเองก็เหมือนกันเพียงแต่ว่า ฉันยังต้องการช่วยเหลือดินแดนแห่งนี้ด้วยนะโดยการช่วยเธอคนนั้นไปด้วย
也拯救一下他而已。而关键就在于，
กุญแจสำคัญก็คือ
既然一心净土也代表着影的内心世界，
ดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์นั่นแหละ ถ้าหากว่าเอาชนะไอจังในโลกนั้นได้แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะย้อนกลับเจตจำนงของโชกุนได้แล้วนะ
那么在那里击败他的话，就有着扭转雷电将军意志的可能。
这就是你想到的
นี่คือวิธีการจะล้มล้างคำสั่งล่าวิชั่นที่คุณวางแผนไว้อย่างนั้นเหรอ
废除衍生令的方法，不是靠言语驳倒他，
ไม่ใช่การหักล้างเธอด้วยคำพูด
也不是借用反抗军的力量政变，
และไม่ใช่การยืมกำลังกองทัพต่อต้านแต่เป็นการย้อนกลับโลกภายในของโชกุนโดยตรงอย่างนั้นเหรอ
而是直接扭转雷电将军的内心世界。
ฮะ หมายถึงให้เราเข้าไปทำลายโลกนั้น แล้วไอจังก็จะกลับมายังโลกข้างนอก หรือว่าไอจังจะตายไปเลยล่ะ
理解的很快嘛。
เข้าใจอะไรง่ายดินี่
总之，
สรุปก็คือนะ
这是道姬坠入黑暗的永恒之前，唯一还赶得上
การจะทำเมืองนี้กลับมานั้น
让他重新走上正轨的方法了。
ก่อนอื่นจะต้องตกอยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์ให้ได้ก่อน เฮ้ยก่อนที่มันจะตกอยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์ ฉันจะต้องทำยังไง
你还没意识到自己的特殊之处吗？我说过，
ก็ต้อง อย่างที่บอกไปแล้วดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์นั้น
一心净土一般来说是指容许自我存在的空间，
จะต้องอนุญาตให้ตัวตนของเธอดำรงอยู่ได้เท่านั้น และการที่เธอจะสามารถปรากฏตัวที่นั่นได้นั้น
而你可以出现在那里，
ก็พิสูจน์ว่า
就证他对你有着足够的兴趣。
โชกุนไรเดนนั้นมีความสนใจในตัวเธอมาก
或许
เพราะว่า
他也从未见过对永恒来说
ตั้งแต่เธอสร้างดินแดนแห่งนั้นขึ้นนะเธอยังไม่เคยให้ใครเข้าไปเลยนอกจากเราอย่างนั้นเหรอ
显得如此不稳定的个体吧。
อ๋อ แสดงว่าโชกุนคงจะไม่เคยได้พบกับคนที่แสดงถึงความไม่มั่นคง <laughs> ต่อความเป็นนิรันดร์มากมายขนาดนี้มาก่อน เพราะเรานั้นคือผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง
没有其他人进去过吗？
ไม่เคยมีคนอื่นเข้าไปเลยล่ะ
从那个永恒的信徒开始封闭自我时起，
ตั้งแต่ตอนที่ แม่คนนั้นเนี่ยศรัทธาในความเป็นนิรันดร์
从来没有，甚至没人知道那个空间里究竟是什么样子。
เธอก็เริ่มปิดกั้นตัวเอง และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะถึงขั้นไม่มีใครรู้ว่าที่แท้จริงแล้วสถานที่แห่งนั้นจะเป็นยังไงนะ
你的存在不仅是契机，
ฉันก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ
更是钥匙。
การมีอยู่ของเธอไม่เพียงแต่จะเป็นโอกาสเท่านั้นยังเป็นกุญแจอีกด้วยเธอไม่ทำให้ฉันผิดหวังแน่ๆเลยสาวน้อย
你果然没让我的期待落空啊，小家伙。
哎，
เอาละแล้วทำไมอยู่ๆจะไปเลยอ่ะกูจะไปไหนอ่ะ
你怎么就走了？要去哪里？
反雷电将军特训啊，
ฝึกซ้อมพิเศษต่อต้านโชกุนไรเดนยังไงอ่ะ
我可是为你精心准备的，
ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเตรียมไว้ให้เธอเชียวนะรีบตามมาเร็ว
快跟上来。
ทุกคนครับโอ้โหนี่เราจะมีโอกาสได้รับพลังที่สามารถเอาชนะโชกุนไรเดนได้แล้วนะทุกคนนะ